ยี่สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้ก็คือเราเนี่ยจะเปิดช่องใหม่นะคะ ก็คือช่องนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่าช่องเก่าเนี่ยเป็นช่องเราจะยกให้คนอื่นไปนะคะ ช่องเก่าเนี่ยส่วนช่องนี้เนี่ยก็จะเป็นของเราเองยี่นะคะจะได้ไม่ต้องมีคนมาขัดขวางเนาะนี่เราก็มาเล่นแมป Tower of Hell นะครับผมก็จะมาลองเล่นดูเนาะเพราะว่าแบบเล่นไม่เคยชนะเลย เฮ้ย ไอแมปนี้เนี่ยเล่นไม่เคยชนะเลย เนี่ยแล้วมันก็จะไปแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมแล้วมันก็ไปแล้วอ่ะ อ่าแล้วก็จะเล่นต่อนะฮะผม นี่ฮะว้ายว้ายอ้าวเฮ้ยหลุด หลุดเกมแป๊บหนึ่งโอเคนะคะเข้ามาแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเจอกับแบบนี้อีกนี่ครับผมนี่ครับผมงงเออเล่นไม่แบบไม่เคยผ่านเลย เล่นแล้วไม่เคยผ่านเลย มีเอาแต่ตกเอาตกเอาเนี่ยฮะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วมันก็จะตกเอาตกเอาเนี่ยตกเอาตกเอาเลยเนี่ย <laughs> เล่นแล้วตกเอาตกเอา ไม่เคยผ่านเลยอ่ะ เปิดตัวช่องใหม่เปิดด้วยเกม <laughs> เรายังจะไม่เปิดหน้านะครับช่องนี้เนี่ย ส่วนช่องเก่าเนี่ยเคยเปิดกล้องไปแล้วแต่ยังไม่เคยเปิดหน้าไง แต่ก็อาจจะเคยแล้วแหละ แต่ตอนนั้นมัน อืม ไม่บอกดีกว่านะ ช่องนั้นยังไม่ใช่ช่องของเราแล้ว แต่เราอาจจะไปอยู่ในช่องนั้น เพราะว่าจะมีคนเอาไปทำแบบคลิปทำอาหารเนี่ยเออจะให้ทำเป็นช่องทำอาหาร แต่ว่าเออก็เอาไปเหอะ ทำไปเหอะ เออ ทำไปเหอะเนี่ยเล่นแล้วตกเอาตกเอาเร็ว ไป pro player ดีกว่า Pro Tower แป๊บนึง เย้ โอ้โห Pro Tower เชี่ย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 กูกลับไปดีกว่า กูกลับไป Noob Tower ดีกว่า โอ้โห กลับไป Noob Tower แหละดีสุดแล้วโอ้ Noob Tower เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนจนกูโอ้ อันนี้แหละสิ่งที่กูต้องการ เนี่ยแหละสิ่งที่กูต้องการนี่แหละ อะไรอ่ะ อ๋อเขาให้มาทางนี้ใช่ไหม อะไรอ่ะ ไปตรงกลางได้ไหม เออไปตรงกลางได้ อ๋อ มันจะยกแยกใช่ไหม อ๋อ มันจะโยก มันจะโยกแยก มันซ้อนตัวกันได้ใช่ไหมแมปเนี้ย <laughs> โอ๊ย แล้วกูมาปีนอะไรตรงริมๆวะเนี่ย กูเสียวตกจังเลยวะ ไปไปดิเฮ้ย เออไป ไป เออไปกูต่อให้ก่อนเลยเนี่ยกูต่อให้มึงเลยเนี่ยเออมึงไปก่อนเลยเออ เออมึงไปก่อน เออกูชอบอยู่คนเดียว ว้าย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 เชี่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 ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ้าย โอ้โห มึงจะเอากันอย่างนี้ใช่ไหมจะเอากันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ จะเอากันอย่างนี้ใช่ไหม Tower of Hell เนี่ย นี่แหละสาเหตุที่กูบอกแล้วไม่เล่นไม่ไม่ไม่เคยผ่านเลย แตกไปสักนะเออ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยแหละ แมปนี้ไม่ตายง่ายๆแต่มันจะตกง่ายเนี่ยแหละเออ แบบนี้ไม่มีคนตายง่ายหรอก แต่มันจะตกง่ายอะดิ เนี่ยแหละที่คนหัวร้อนกับแมปนี้เพราะว่าเออการตก <laughs> พวกปลากลัวสูงชั้นสูงสูงมันจะชอบตกเนี่ยมันก็จะทำให้หัวร้อนไง แต่มันไม่ใช่ Mini World ไงมันมันตกแล้วตายเลยอ่ะมันมันไม่ได้แบบตกแล้วไปเริ่มใหม่หมดเลยไง คือมันไม่ใช่ว่าตกแล้วไปเริ่มใหม่ทุกอย่างอ่ะไม่ใช่ไง แต่อันเนี้ยมันแบบ มันตกแล้วไปเริ่มใหม่ทุกอย่างเลยอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกทุกที อืม เออ กูลองล็อกหน้าล็อกมุมมองดิ เออ ล็อกมุมมองได้อยู่อ่ะ กูเล่นได้ว่ะ ปึ๊บ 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 ไว้ กูว่ากูปรับมุมมองธรรมดาดีกว่าว่ะ เฮ้ย แต่ว่าอยากลองไง อยากลอง อยากลองแบบเนี้ย ไม่เคยลองอะ อยากลองเลย เนี่ย โอเค โอเค กูใช้มุมมองแบบนี้ไม่เป็น โอเค โอเค กูใช้มุมมองแบบนี้ไม่เป็น เออ กูใช้ ใช่ กูใช้มุมมองล็อกหน้าจอไม่เป็นเว้ย กูใช้ล็อกมุมมองไม่เป็น ใช่ กูใช้ไม่เป็น ปึ๊บ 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 อืม ปึ๊บ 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 นี่ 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 นี่เห็น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ว้าย อืม ด่านอะไรวะเนี่ย ด่านชื่ออะไรโอ่ ด่านชื่ออะไรอ่ะ โอ้โห มันมากระจุกอยู่ตรงนี้เต็มเลยเว้ย เฮ้ย ว้าย อ๋อ คือต้องขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ แล้วก็เดินไปใช่ไหม แล้วก็โดดใช่ไหม อ๋อ อ๋อ มันต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ เข้าใจแล้ว <laughs> นี่ใช่ไหม เออ แล้วก็กระโดดไป กระโดดไป อ่ะ อ่ะ แล้วก็มาปีนเชือกตรงนี้ใช่ไหม แล้วล็อกหน้าจอใช่ไหม ถึงจะทำได้ใช่ไหม เออ แล้วกระโดดไปใช่ไหม กระโดดมาตรงนี้ใช่ไหม โอเค แล้วก็ อ่ะ วัด เปิด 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 ปึ๊บ นี่ ใช่ไหม ทำอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็โดดขึ้นไปใช่ไหม เออ แล้วก็ทำอย่างนี้ อ่า แล้วก็กระโดดขึ้น อ่า แล้วก็ไป ไป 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 แล้วก็กระโดด เกือบได้แล้วไงมึง เกือบได้แล้วมึง ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ไปอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค แล้วก็ทำอย่างนี้ใช่ไหม เออเนาะ กู กู กูไม่อยากโง่ กูไม่ใช่ อ้าย กูไม่ใช่คนโง่นะ <laughs> ไม่ใช่โง่ นี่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 ไว้ ผ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ย กูดูคลิปก่อน โอเค ผ่านไปแค่เก้านาที โอเค ยังพอไหว ยังพอไหวเว้ย กูว่ากูต้องมี อี พี สองแน่ๆเลยอะ กว่ากูจะขึ้นไปได้เนี่ยฮะ กว่ากูจะขึ้นไปได้ใช้เวลาเท่าไหร่ นี่เราขึ้นมาใช่ไหมอะ เออ ปึ๊บปึ๊บ เสียวอะ เสียวตกมากเลยอะ ปึ๊บ แล้วก็เดินไปทางไหนอ๋อ เดินมาทางนี้ใช่ไหม อ๋อ เดินมาทางนี้ใช่ไหม โอเค แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ แล้วก็ขึ้นมาใช่ไหม ปึ๊บ เสียวมากเลยอะ เสียวตกว่ะ ไม่อยากตกเอ้ย ก็คลิปนี้เราต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ เวลาคลิปใหม่ๆออกมาเนี่ยจะได้ ดูรับชมก่อนใครนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยบ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า